กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกบสบายดีเอฟซีเท่านเด้อร์พดอกับซองบ่าวใจได้พี่น้องเด้อกาบสวัสดีเบิร์ดสุดเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังคัดมันพี่น้องกำลังเทพื้นมาสักอยากมากแต่บ้านพี่น้องเลยกันต่อแต่ถ่ามันละเอียดเก็บถ่ามันละเอียดว่าสักพี่น้องก็คัดคัดคัดนะก่อนนี่นะโอ้ ัดน่าเลยพี่น้องเอาเทแล้วหาองคัาคัดหนาดทัดนาดีรับ่อยมืใจสินหามันเวลาาปันปวดอมีปัหไม่กเลแต่ว่าตาบ่มีปัญหาสำหรับการปลูกื้นรหว่าัดยาบนันั้นเพื่อนแม่น้องกิ๊กบบิตบินนี้เพื่อนม่น้องเกบบนนะ บริคัดบริยังละปัดี้ยเนาะปัดมันปุ๋ยนาแม่ตามสี่คน่นลองเลยลุกขลุกเลยซมี่กะใส่ได้แล้วจ้าซนี่กะเนาะหรือว่าขับไปนอนได้แล้วห่องัาเรือมั่ เรื่องมากมแล้วตอนนี้เนี่ยไป้ะเนาะรอแต่ตัวนี้แหงแต่ือว่ามาน้ามาล้างมาล่างมาล้างมาล่างไปเื่อยโอเคแล้วแบนแบนแบนเออใส่บ้านก็ได้นะเดนเขาไปนอนแลแเลยแม่เงี้ยชื่นพวกข้ามเบือนเฉินเบือนลงเงี้ย แม่ผมซูมทุกบทมอย่างแม่ผมก็ท่อยู่เลยแม่เด็วดเดมาทำตอนเทเนยม่ลยปั่นอยคน่เเนาะ เผื mir, mir, okay. dear, like s. <S ่อเมื hmm. um. ่อเผื uh. uh. um. 哈哈哈่อมาใช้กับข้าวว่งอืมัดน้องแพ้เขาหยาบได้แล้วว่านี่เนาะอไม่ลองแพ้เป็นาลูกไม้ยาตนมะเฟินตอเออเพินมาบ่เอเอ้แรงวันออน้องแพะกับแม่มา ทางเว้าในมืออื่นกระเทแล้วและทางนี้เนาะทีนี้นิ่งมีไล่กันแล้วเลยได้แบบในสร้างกันจะได้เมื่อเลยได้เนาะเอ้ยเมื่อปวารได้สิบบ่มาเนี่ยหัวเห็นเฮือนอยู่ได้เนาะยังยังตัวเป็นพายเลย เาเจ็ตัวนี้เลยก็เจข้างหนาเลยก็สีไปเงินไผต่อไปไปแก้ให้ของ่างนี้ก่อนโอ้ยทำงั้นได้เาไปสไปแก้เป็นอยเร่องการเเกี่ยวกันธุแก้ได้บางสีมันจะกันมันไปเรื่อขอวันขั้วกับซีฮงเธบอกเขาสมบูรณ์ว่าเห็ดอริ่งอ่ะสิ่งต่อไม่ได้เ่ากัอันนี้้นขั้วปัดเยอะเราหอย่กนได้อ้วที่าจองน้แแแาจะต่อไปขันมันก็จบขัดตอนมันมันจะขีว่าเลย เอาจ้เจ้ากรตาไปเลยเราโบนของน้องข้างหน้ายังไว้ทีลังดอกอืมนั่นไะไปกระายไปเริญนอนน้อยแม่กำลังบอลายไปบ้านนอกไเราเลยอากำลังบอลายนะส่นมันนั่งผกเป็นทีมเวิร์กพี้วยเ็นทีมเวิเดี๋ยวไปัดวเลย

จะตกตนจะจเหนไ่เริ่มต้นตองคือค้มคุมปะพันางเสาี่าเโอ้เมื่อนี่ก็จะเริ่มเห็ดแล้วนี่เนาะจะว่าิันรอได้ส่ใ่อแลน้จะทำอ่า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 อน้ำอย่าเนาะขนาดหด่เพื่อนเพิ่นกำลังบ่ได้ใหญ่เน้นน้อยเาแตสิ่งเกี่เกี่ยวตอนนั้นเองเลยจ้าอาชโวเล้นั่นมันอยู่ใกล้เลยแับเออเออเออเอาเอาเ่าเอาเลยเอายามันทำอได้เลยเนี่มันาานดี ละเอียดซัมนี่แล้วจ้าเนาะจนเหลือมาม,ามา่าบาจนเหลือมาม่ามันม้วนถอยลังไปเรื่อยๆเลยนะทางนียทางหนานี่เนาะโอ้ค้าวนหนียก็คขากเล็กขแนวนียนี่นะแม่น,น้องแก้มบุ้มจ้าในฮือนเอาปัดกยาก มีต <huh ่ขีพุ่นนะปิ้วแต่เราเพื่อนบด้เพื่อนบด้ปูกะโลพี่น้องเลยเขาจะาเห็ดบอขากเนาะเฮากับหูจักเห็นว่าซือเห็ดผักแค่เน้สุกกะโลเนสูกเพื่อยู่กับับบ่าวเเออกรด็นกับกุกเดองเพืนกับใช้เวลาเห็นอยู่เนาะเฮากัคนนันมาก็มิไแค่นเพือนว่าจยามเลยเพืนว่ามักงเนยแมนแมแมน มันเห็่ๆเราไู้้ี่่รับไม่หัวับบนี้ลยน้ำล้างขอเราพงเลยอ่ะอ่าอืมเห็ดผักเห็ดงามเลยพี่น้องเลยไอยังจอจนติดใจผิวเลยจะซําได้เลยเออ Ờ. Nó vào nó ngoan đi. Anh quay về này. Đi đi. Đấy. À cái bát của tao đổ hết rồi. Ôi giời ơi. Ừ. Nó ngoan quá bác. Ờ. Để tớ gom lại cho. พอต้องบิวแห่งเห็ดผักแล้วพี่น้องเอ้ยพารอยากจองจองได้เด้อจ้าจองคนโสดจองไว้ซะเนาะคนมีแมน นี่จจบอท่าี่้มยจะได้ก็ไจะจบเรื่องจบเรื่อยๆเะผสสงสารผ่านเอเนาะี่้มผื่อกรดเบ้าไ่เอนเมื่อมาล้งก็หอดพี่เก่าเหรอวะทีแคนเรามีกรอัวก็ปฏปเลยอเม่อกอนผมเป็นยังสบายเนาะ ผมว่าเดทีเรียกอะไรายมันมันเหมยก็เรียกำงานเลยแก่เราเลยเอาไปเลยต่อวากเนโน้งกลางคนที่ว่าโน้งขมยเนเนาะเหมยียกไล่แก่เราไได้เลยน้องเอยแม่น้องแก้มบุ๋มกันหลังจากมาแต่พาแม่ลูกสามมาแต่หามอ่ะมาแวะบ้านไม่ใช่ชื่นกันมาเป็นตากล้องบ่าวตายพี่น้องเ้ยแม่นวอยไปหามอ่ะเนี้ เอาะนับจนวนโดยยังกงเซ็นตากล้องให้ได้จิ๊ดก็จะนับนวนโดยอยางอ่ยางเราประสบเด้อเป้าลิดมไม่ได้ค่อยกินได้อเลๆ

จนมาได้อึ่งได้ยางแม่น้องอันเนยพี่น้องเลยพอเพื่อสภาพไปยังอึ่งก็ยังอยากหัวอยู่ไดนเด่นไปพ่ออึ่งน้องเดียวนะวะซานส่วนมาบ่มาเนาะโทษลีพ้นเท้าในสลาดคืองูเนาะพี่น้องเนะอันตอนหัวแรกมันพูขึ้นเขาก็เอาเบิร์ดแล้วแม่นบอกอึ่งน้องตัวเขาเห็นเพื่อเห็นหลายๆน่ะปัดเผาอีหันจนสิแจ้งโห เอออยู่บ้านได้พากันไปเยี่ยงอยู uh ่บ okay. ่โอ้ข้าวเปิ้ลโต๊ะละมาสโรเด้อทางนี้เด้อพี่กบลายเด้อ่ะ ของสะเป็นกะซอยกันวเพราว่าปลาลงเลยปลาปลาตายเล่ยผักกะลด้นี่นะเออหยาขึ้นเนาะแต่ย่ามั่นฉันนี่นะเออ